ไลฟ์สดอยู่ บรรยากาศเช้าๆครับผม สดชื่น สวัสดีทุกท่านนะครับ ดวงอาทิตย์กำลัง ขึ้นเนาะลุงเนาะ เนี่ยสวยงามครับ ทักทายยามเช้าทุกๆท่านนะครับ ไม่กินข้าวเหรอ สวัสดีครับผม บรรยากาศเช้าๆครับ ที่บ้านสวนนะครับ ของคุณลุงนะครับผม ขอบคุณหนึ่งท่านที่เข้ามานะครับ ชมบรรยากาศเช้าๆครับผม สวน นะครับผม ขอบคุณนะครับพี่ที่เข้ามา สวัสดียามเช้านะครับผม ขอบคุณป้าแก่นะครับผม บรรยากาศ อยู่ที่อำเภอบัวเชษนะครับ สุรินทร์นะครับผมจังหวัดสุรินทร์ ชมบรรยากาศเช้าๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคอกวัวนะครับผม ยังเลยครับ มื้อเช้ายังไม่ได้ทานเลยครับผม นี่ก็จะเป็นสปริงเกอร์นะครับรดหญ้าที่ปลูกไว้ให้วัวนะครับผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับ เดินรอบสวนหมดเลยนะครับ ถังน้ำก็จะอยู่นู่นนะครับผม นู่นนะครับ ถังน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผม ป้าแขกกินข้าวหรือยังครับผม บรรยากาศสดชื่นครับเช้าๆดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ กำลังจะอาบน้ำครับผม อากาศเป็นยังไงบ้างครับป้าแขก พามาชมวัวก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับคุณป้าสายเปรี้ยว คิดถึงคิดถึงครับคุณป้า สวัสดีป้าแขกนะครับผม มาชมสวน สักฟาร์มนะครับ ลุงแกเลี้ยงวัวแกอยู่คนเดียวนะครับผม นครปฐมอากาศร้อนครับผม ก็แวะมาทักทายนิดหน่อยครับคุณป้า คุณป้าก็ทักทายป้าแขกนะครับผม น่ารักครับ นะฮะ กำลังอ้วนจะม่ำเลยนะครับ สุรินทร์อากาศดีมากครับผมเมื่อวานฝนก็ตกนิดหน่อยครับปรอยๆ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม บรรยากาศสดชื่นครับ ตอนนี้สวนตอนนี้ผมได้มาต่อโซลาร์เซลล์นะครับ8แผง ก็เดินระบบน้ำแล้วก็ในตัวบ้านด้วยนะครับบ้านสวน นี่ก็จะเป็นสปริงเกอร์นะครับคุณลุงก็ต่อเองนะครับผม รถผัก สวนเกษตรนะครับผมสวนสักฟาร์มนะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับอยู่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จะมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ หญ้าก็สวยมากครับ สวยงามมากครับหญ้าครับ ปลูกเอาไว้ให้วัวนะครับผม จะเป็นสปริงเกอร์นะครับเอาไว้รดนะครับผม ใช้ระบบปั๊มห้อยโข่งครับโซลาร์เซลล์ เยอะมากครับสวนตัวนี้ใหญ่นะครับผม ขอบคุณ4ท่านที่เข้ามานะครับผม ครับหญ้าเนเปียนะครับงามมากครับผม ก็มีฟางด้วยนะครับฟางที่อยู่กับคอกวัวนะครับผม บรรยากาศดีครับเช้าๆสดชื่น ก็มีหลายอย่างครับหญ้า จะเป็นหัวปีนะครับผม ก่อนหน้านี้คุณลุงเขาดึงสายยางรถเองนะครับ ผมมาเจอเราบอกว่าลุงติดโซลาร์เซลล์เลย <laughs> ก็ลุงเลยติดโซลาร์เซลล์นะครับผม ก็สบายครับเปิดสปริงเกอร์รถเองเลยทีนี้เพราะว่าสวนใหญ่ลุงแกอยู่คนเดียวด้วยนะครับ ลำบากในการรดหญ้านะครับผม บ่อใหญ่ครับปลาก็เยอะนะครับผม อากาศดีมากครับคุณป้าสายเปรี้ยว สดชื่นยามเช้าครับ บริเวณข้างๆก็ข้าวนาปรังนะครับผม ข้าวนาปรังกำลังสวยเลยนะครับ บรรยากาศนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจุดของข้าวทุ่งนานะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับข้าวนาปรัง ป้านงเดี๋ยวมีเวลาจะแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวครับผม ตั้งใจแล้วครับ จะไปให้ได้ครับป้านง นี่ครับสปริงเกอร์นะครับผม รดหญ้าสบายเลยครับ ไปแน่นอนครับป้านง รอให้โควิดมันผ่านไปก่อนครับผม เดี๋ยวจะแวะไปทักทายว่าแวะไปกินก๋วยเตี๋ยว ปกติก็ชอบกินอยู่แล้วครับผม วันนี้ให้ชมบรรยากาศนะครับป้านง ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับช่วงนี้ บรรยากาศ สดชื่นครับยามเช้า สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา ทักทายยามเช้าด้วยกันนะครับผม กับ สวน ปลูกหญ้าเต็มเลยนะครับตอนนี้ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้อันตรายมากครับ อำเภอผมก็ติดหลายคนนะครับ ไม่กล้าออกไปไหนเลยนะครับตอนนี้อยู่แต่ในสวนนะครับผม ทักทายกันนะครับผม นี่คือสปริงเกอร์โซลาร์เซลล์นะครับ ระบบน้ำบริเวณสวนเต็มสวนเลยนะครับผม นี่ฮะ หญ้าสูงมากครับสูงกว่าผมอีกนะ ลุงตัดไม่ทันนะครับผม นี่ครับ หญ้าสวย เหมือนต้นอ้อยเลยนะครับ ขอบคุณ4ท่านนะครับที่เข้ามา ขอบคุณมากๆครับ ต้นหญ้าสูงมากครับ ไม่ได้ขายนะครับหญ้าตัวนี้คุณลุงแกปลูกไว้ให้วัวของคุณลุงเองนะครับผม บรรยากาศดีสดชื่นครับผม ดวงอาทิตย์ ขึ้นสูงแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ มีทั้งเสียงนกร้องนะครับผมเช้าๆสดชื่น บรรยากาศเช้าๆนะครับสวน ครับก็มีมะม่วงด้วยนะครับผม บริเวณข้างๆ เมื่อเช้าก็เข้าไปดูคลิปที่ป้านงแต่งงานครับผม สวยงามมากครับป้านง ก็ทักทายแบบ15 นาทีนะครับผม ก็ต้องขอตัวนะครับ ขอบคุณ5ท่านที่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆครับผม กับบรรยากาศเช้าๆ เพราะว่าบางท่านไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ ถ้าใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะครับผม มันมีแต่ตึกนะครับ ก็บรรยากาศที่สวนเช้าๆจะสดชื่นนะครับผม นะครับถังน้ำครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผมมา ติดตั้งให้ลุงนะครับผม ตัวนี้ใช้งบประมาณ 20,000 นะครับ เฉพาะถังน้ำนะครับ ถังน้ำแล้วก็โครงสร้างนะครับผม นี่นะครับ มาตรฐานแข็งแรงมากครับผม นี่มีกล้วยด้วยนะครับผม นี่ฮะ ถังน้ำตัวนี้งบประมาณ 20,000 นะครับผม ที่ผมมาติดตั้งนะครับผม ขอบคุณครับพี่สาวเข้ามาอีกคนหนึ่งครับ ครัวตัวนะครับผม สวัสดีเลิฟครับ ขอบคุณครับพี่ที่เข้ามารับชมครับผม ทักทายเช้าๆนิดหน่อยนะครับ นี่ถังน้ำนะครับ แข็งแรงมากนะครับผม หญ้าสูงมากเลยนะครับ สวัสดีทุกบ้านนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์แวร์นะครับผม ช่วยดันน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำจากปั๊ม ตัวนี้มาถึงแค่จุดตรงนี้เองนะครับผม แล้วก็ระบบตัวนี้จะช่วยดัน ไม่ให้ปั๊มทำงานหนักนะครับ ดันได้ไกล นะครับเขาเรียกแอร์แวร์นะครับผม นี่ฮะ ก็จะช่วยดันครับ ไกลแค่ไหนก็ดันได้นะครับ นี่ครับผม สวัสดีป้านง สวัสดีป้าแขกนะครับ จากพี่สาวนะครับ นี่ครับปั๊มหอยโข่งนะครับผม ตัวนี้ ใช้ งานตามสวนเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ มีหลังคาให้นะครับผม ดูดจากบ่อฝั่งนี้นะครับ ก็ ในบ้านก็จะใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับตัวนี้แต่ก่อนหน้านี้ใช้ไฟฟ้านะครับแต่ไฟฟ้าก็ไม่ได้ถอดออกนะครับผม โซลาร์เซลล์ก็ใช้ตู้เย็นด้วยนะครับ ตู้เย็นก็จะอยู่ข้างในครับผม กับตู้เย็น เนี่ยนะครับผม ก็ไม่ได้เข้าไปนะครับผม ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับตู้เย็น เนี่ย ครับผม นายต้มจืดนะครับขอบคุณครับพี่ที่เข้ามาทักทายนิดหน่อยครับผมตอนนี้ก็เลย15นาทีมาแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามา6ท่านนะครับ6ล้านท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับคุณป้าสายเปรี้ยว ป้าแขกนะครับแล้วก็พี่อะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะครับผม สีเหลืองครับที่ก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับผม สวัสดีทุกบ้านนะครับจากไอ้ นายต้มจืดนะครับผม บรรยากาศเช้าๆ มีเวลาก็จะมาหาปลากินกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่บ้านครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ พักผ่อนก่อนเพิ่งจะส่งงานลูกค้าไปนะครับทำบ้านนะครับผม ก็พักผ่อน2วันก่อนเหนื่อยครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ2วันนะ ศุกร์กับเสาร์นะครับผม ให้ลูกค้านะครับ พรุ่งนี้ นายต้มจืดก็ทักทายพี่สาวนะครับ สวัสดีครับครัวตัวนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับพี่สาวบรรยากาศครับสวยงามครับผม ไม่เบื่อครับอยู่กับธรรมชาติ ผมใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันนะครับผม ก่อนหน้านี้ผม เคยไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับผม หลายปีก็เบื่อนะครับก็เข้ามารับงานอยู่แถวบ้านครับสบายใจได้อยู่กับแม่นะครับผมได้อยู่กับครอบครัว เป็นชีวิตที่มีความสุขครับผม คลิปผมก็มีหลายคลิปนะครับผมมีหลายอย่างนะครับ มีทั้งเกษตร งานก่อสร้าง แล้วก็งานโซลาร์เซลล์นะครับผม การใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกก็มีงานทำนะครับผมแล้วก็ทำไร่ทำสวนกรีดยางนะครับ ผมทำหลายอย่างมากครับผม ก็คลิปบางคลิปก็จะมีหลายอย่างครับ เป็นบ้านๆนะครับผม ขอบคุณครับผมที่เข้ามา ทักทายเช้าๆด้วยกันนะครับผม ก็ อีก1 นาทีผมขอตัวนะครับผม ไม่รบกวนพี่ๆเยอะนะครับผม ขออีก1 นาทีนะครับผม ก็ขอตัวนะครับผม อ๋อพอดี ผมไม่ชอบไลฟ์นานครับคุณป้าครับผม มัน เกรงใจครับ <laughs> เกรงใจพี่ๆทุกท่านนะครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณป้านะครับ คุณป้ามาตัดเอาเลยนะครับ กล้วย <laughs> ครับทำงานอยู่บ้านเราครับ ผม ก็สิ้นเดือนนี้ก็ว่าจะไปเปิดหน้ายางแล้วครับ ตอนนี้ เพราะว่าพักไปหลายเดือนแล้วครับ ก็จะเปิดหน้ายางแล้วก็ วันจันทร์นี้ก็จะเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ ผมเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ปีนี้ผมเจาะบาดาลนะครับ ได้ข้าวนาปรังสวยงามสวยงามมากเลยครับ ผม นาปีไม่ค่อยมีผลผลิต เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีน้ำนะครับ ผม เลยเจาะบาดาล ครับ ครับมาเที่ยวชมได้ครับอำเภอบัวเชษนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม สวนสักฟาร์มนะครับ ผม บรรยากาศสดชื่นยามเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะครับ ผม มีทั้งกล้วย มีทั้ง หญ้าเนเปียนะครับ ผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาทุกท่านเลยนะครับ ครับบ้านสีแดงนู้นก็เป็นบ้านลุงเหมือนกันนะครับ แกปลูกสองหลังเลยนะครับ แต่ไม่มีคนอยู่นะครับ ผม ข้างหน้านู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ผม กล้วยกำลังสวยเลยนะครับ มาได้ครับผมพี่ ท่านนะครับ ขอบคุณ 5 ท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันจันทร์นะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับผม วันจันทร์จะเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม